สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ เวรกรรมทวงคืน พลังประชารัฐ ขายไม่ออกแล้ว ประชาธิปัตย์ได้ที ขี่คอประยุทธ์ ปั่นราคาต่อรอง ประชาธิปัตย์เท่าทุน พลังประชารัฐเข้าเนื้อ รัฐบาล3 ป.เน่าใน บทสรุปจากสมรภูมิเลือกตั้งซ่อมสนามปักใต้ ยี่ห้อประชาธิปัตย์รักษาแชมป์ไว้ได้ทั้ง2เก้าอี้นำทีมเข้าป้ายทั้งชุมพร เขต 1 และสงขลาเขต 6 สภาพที่ต้องซดน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในด้วยกันทั้งสองค่าย ที่แน่ๆ มวยจบ แต่กองเชียร์ พี่เลี้ยง ไม่จบ คนดูเห็นภาพแตกแยกกลบเกลื่อนยังไงก็ไม่มิด แรงสั่นสะเทือนจากการสู้รบที่ประจานสถานภาพเพื่อนกิน ระหว่างคนของประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ ล่อกันเอาเป็นเอาตาย สาวไส้ด่ากันเองแบบลืมไปเลยว่านั่งอยู่ในเรือลำเดียวกัน พลังประชารัฐให้เอ๋ปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรี ขึ้นเวทีด่าอู๊ดด้า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ บริหารห่วยแตก ทำหมูแพง ยุให้อัปเปหิออกจากรัฐบาล อีกด้านประชาธิปัตย์ก็ให้โทรโข่งพรรคแถลงประจานพลังประชารัฐชกใต้เข็มขัดใช้อำนาจรัฐท็อปบูธแทรกแซงเกมเลือกตั้งโดยเฉพาะที่หักลำกันจังๆก็คือการยื้อแย่งกันเคลมโบแดงบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประกาศรัฐบาลพลังประชารัฐนำโดยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีกลาโหมทำให้โครงการคนละครึ่งถูกอกถูกใจพี่น้องประชาชนแต่โดนจุรินทร์สวนคืนทันควันโครงการคนละครึ่งเป็นผลงานที่คิดร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยไม่ใช่แค่พลังประชารัฐเหมาตีกินอยู่คนเดียวถ้าใครบอกว่าเป็นนโยบายเขาไอ้นี่ลักวิ่งชิงปล้นกลางแดดเลยอารมณ์แบบที่คนใจไม่ด้านพอยังเดาไม่ออกว่าบิ๊กป้อมกับอู๊ดด้าจะนั่งทำหน้ากันยังไงในห้องประชุมครม.เพราะเป็นรองนายกนั่งติดกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมของผู้ใหญ่คงไม่ออกอาการชัดเจนให้อายผู้คนโฟกัสอยู่ที่กองเชียร์กองแช่งบรรดาลูกทีมที่อารมณ์ค้างแบบที่นายพนิช วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชยี่ห้อประชาธิปัตย์ออกมากระทุ้งสีข้างผู้ใหญ่ในพรรคตะโกนออกอากาศดังๆให้ได้ยินไปถึงหูนายจุรินทร์ถึงเวลาทวงคืนศักดิ์ศรีหรือยังเพราะมันเข้าทางฟอร์มถนัดประชาธิปัตย์ชิงเป็นพระเอกถอนยวงจากรัฐบาลที่ร่อแร่เต็มทีแต่นั่นแค่เสียงนกเสียงกาเล่นกันคนละบทไป จุดสำคัญอยู่ที่อู๊ดด้ากับเสี่ยต่อ นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีเกษตร เลขาธิการประชาธิปัตย์น่าจะยังกินดีอยู่ดี แถมได้จังหวะขี่คอนายกที่กำลังเผชิญเกมซ่อนแต้มในสภา ปั่นราคาต่อรอง ขออะไรต้องได้ รถเสบียงประชาธิปัตย์ยังมีที่ว่างอีกเยอะ ศักดิ์ศรีหรือจะสำคัญเท่ากระสุนดินดำในการเลือกตั้งรอบต่อไปในมุมตัดฉากกลับมาที่ค่ายพลังประชารัฐที่เข้าเนื้อแผลลึกเลือดโชกกับยุทธศาสตร์การเมืองสไตล์ทหารเฒ่า3 ป.ที่นักการเมืองเดาทางไม่ออกทำไมถึงทุ่มทุนกับศึกเลือกตั้งซ่อมแค่2เก้าอี้แค่เวทีซ้อมเลือกตั้งเดิมพันไม่ได้มากอะไรเมื่อเทียบกับการต้องหักเหลี่ยมกับพรรคประชาธิปัตย์เขย่ารัฐบาลที่งอนแง่นเร่งปฏิกิริยาแตกหักกับเพื่อนกินโดยเฉพาะคนที่เสียหายเสียฟอร์มหนักคือบิ๊กบราเธอร์อย่างพลเอกประวิตรที่ขนทัพหลวงพลังประชารัฐขนาบข้างด้วยขุนศึกคู่ใจอย่างผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคใส่ช้างเข้าปะทะโดดขึ้นเวทีปราศัยใส่แบบหมดหน้าตักและมุมหักเหที่ถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของการเลือกตั้งซ่อมปักใต้ล่าสุดคือวาทกรรมของผู้กองนัดที่แนะคนสงขลาให้เลือกคนดีบ้านมีตังพร้อมลีลาตบกระเป๋ากางเกงโชว์บ่งบอกตัวตนคนที่ติดยุทธวิธีแจกกล้วยแลกแต้มในสนามเลือกตั้ง และแน่นอนมันจะเป็นบ่อน้ำมันจุดที่คู่แข่งฝ่ายต้านอำนาจ3 ป.นำไปขยายผลตีปิ๊บประจานภาพการได้มาซึ่งอำนาจของค่ายพลังประชารัฐเน้นกระตังอัดกล้วยในสนามเลือกตั้งเหนืออื่นใดยังมีอีกสนามสำคัญคือเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่กรุงเทพในวันที่ 30 มกราคมนี้เวทีปราบเซียนที่กระตังใช้ไม่ได้ผลแต่ยังมีคนร้องประจานอัดกันหัวละ 4-5,000 บาท โอกาสพลังประชารัฐจะรักษาแชมป์แทนตัวจี๊ดอย่างนายศิระเจนจาคะอดีตสสที่หลุดเก้าอี้หืดจับนั่นเท่ากับการประกาศแลนสไลด์ของบิ๊กป้อมที่ประกาศสิทธิ์ในที่ประชุมพรรคมั่นใจพลังประชารัฐต้องเข้าวินทั้ง3เขตเลือกตั้งซ่อมแต่มาถึงตรงนี้พ่ายไปแล้ว2เหลือลุ้นหนักสนามเขตหลักสี่กรุงเทพถ้าพลาดอีกเท่ากับพลังประชารัฐแพ้แบบแลนสไลด์และคนที่หนักใจสุดหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์จะยังมั่นใจในยี่ห้อพลังประชารัฐที่มีบิ๊กป้อมกับผู้กองนัดเป็นทีมเชียร์แขกอยู่อีกหรือไม่เพราะมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเวอร์ชั่นแรกที่มีทีมเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเป็นจุดขายถึงจุดบิ๊กตู่อาจต้องคิดใหม่แทนการยึดยี่ห้อพลังประชารัฐที่ขายไม่ออกขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ